เขียงนั่นหลับ เอานี่มีเอาเขียงนี่มีไอ้ซอย
เมื่อมานี่กัน โคพี่กัน
มาดูขึ้นมากันเลย
หน่อยเนาะ
ต้องเป็นคนนะ ยารูยารูนี่
มันมา ง่ายๆนะ
ทศกรไปอยู่แหละทศกร
ทศกร เจ็บต้องเหม็นอยู่ฮะ
เจ็บต้องเจ็บหัวแล้วดู50 ปลายมีเม้นอยู่แล้ว
มียังมีอยู่เลย ยังใจไปซื้อผ้าได้ไหม แต่ว่ากับเจก้าก่อนนะ
น้อยแมลงมาตกป่าเนาะ
โอ้ยผมกลับนี่แล้วก็จะบอก ถ้ากินแล้วมันจะอิ่มเลยนะ
ไปนอนอยู่ริมซาจับ
ไม่อยากอย่างสักอย่างนะ
ไปใส่นมอยู่กัน ใส่หรือไม่ใส่
ฮะอะไรผมเราไปอยู่พุ่น
ฮะ
อ๋อบอกไปก้ามันบอกไป
ฮะ
ได้มาตัวไก่
โอ้
เราจบแล้วพุ่นแล้ว
ไปแล้ว จบแล้ว
ผู้ไหนก็มันชัดเจนนะกาเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
มาใจที่มัน
บ่ใจละถูกจะกูต้องละไปพุ่นแล้ว
เสียเข้าไปเอาไปมะนาวมันมาหวานนั่นเปียกปุ๊บได้เลย
มาทันละ
ประมาณนี้ละนี่
ไปไหนก็ได้
มาเวลาได้ก็ได้ เองผัวมันจะได้นะ เนอสบายแล้วกัน
อันนี้เครื่องปรุง เครื่องมี
มีเครื่องในทอด
โคตรถุงกันเลย
อันคนเลย
โคตรถุงกันเลย
เดี๋ยวถ้าคนหลับก่อน
เอาไปสักคนละบอกมันหน่อยดิต้องเอา
ซกเล็ก
ดีๆอ่ะสบายได้เด้อ
นี่เชฟใหญ่
นี่ทำไม
เออยังเนออวยพรให้สุขภาพแข็งแรง
อันนี้เชฟใหญ่ประจำมันนะ
อยากได้ถ้วยแบบนั้น
ซ่องจู่นำพาได้
ถูกหวย
<laughs> ถ้วยนี้น้อยไป
นี่
มันตัก
บ้านน้ำ
เช่นกัน
ได้หวะ
บ้
ไหมวะมันระวังจะเนี่ย
มันตักเอากะ
านพะเยาบ้านน้ำลินแต่ว่าเพิ่นอยู่อีก
เนี่ยนะ
อันที่สองกำกับมดแล้วก็
หมู่ 13 เพิ่นว่า
คือสองถ้วยเลย
เก่งใจนะขอถ้วยใหญ่นั้นแล้วกัน
เก่งใจแล้วกัน
เก่งใจแล้ว
อัน
ถ้วยน้อยไปกัดปั๊ก
กูน่าย่างนี่เป็นอย่าง
พักมาบอกมา
หมดแล้ว
พี่จู่นี่ต้นเงาะนะเนี่ย
อ๋อไปปลูกเนาะ
เนี่ยต้นเนี้ย
เนาะ
ก็บอกว่าอีก2 ปีพี่จู่มาไม่เดี๋ยวจะซื้อ
ได้กินแน่
สอง
อ้อมหนามาหนึ่งบรรยากาศถึงจะได้
ได้กินแน่
โอ้ ต้องได้จับขามาเลย
น้ำพริก
มันเหม็นน้ำพริกนะ
มีฮันวัน สุดแรกสองปอนคน สุดเป็นตอนนะ
อย่าไปลืมเนอะอันนั้นนะ
ปีนี้ เออ
นี่วิธีเห็นลูกเพิ่นโอ้หลายขั้นตอน
ไป มาเลยมาครับ
สุดเป็นตอนกินสองคนกวาด
มาอยู่นี่ได้2 ชั่วโมงกว่าละ
หนีไปรับเหมา
อันนี้หัวหน้า
เสีย
ต้องอะไรมาก
เชฟใหญ่
เขามีนะเขากินลาบนกอ่ะเขากินกับข้าวคั่วกับแก
สุดหนึ่ง
เอา
เอา
อีสาน
เอาม่วนตัวละ
เอาหัวเนี่ย
มันเอานี่
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขอโทษนะขอโทษนะ
แก๊บแก๊บแก๊บ ซับไปกะ
เชีย
ซับเอาใส่เพใส่ปั๊บ
ซีกแล้วกะ
ซับไปน้อยกว่า ซับกะสีก็แหละ
จริงเหรอ
แล้วกะ
ได้สีก็ได้
อีกอ่ะ
ชูรสใส่
เออตื้นเลยตื้นเลยตื้นเลย
อยู่เพ่มดอ่ะ เบิ้งด้านเจ้าของเลยถ้ามันยิ้มได้มันก็แสดงว่าล้ำอยู่
แล้วมันนิ่ม
ถ้ามันยิ้มได้มันล้ำ
<laughs> เขาว่านั่นใดก็ เขาว่าก็เบิ่งกันเชฟคันยิ้มกับลำอยู่แหละคันบ่ยิ้มเด้
มาล้ำ
อร่อย
แต่หน้าโบนี่พิสูจน์
ยิ้มอยู่ยิ้มอยู่ยิ้มแล้วยิ้มแล้ว
อีกาครับนะ
อีกา
ห้าให้ เปิด7 โมง4 ชั่วโมง ได้ถึง4 ชั่วโมง
ถ้ากี่ก็เต็มนั่นเจ้ากะ
ได้จิ้ม 4 โมง
เดี๋ยวน้ำเอาจะดีอ่ะ
ถูกต้อง
ยังไงมีใช่น่ะ
กำลังไฮไลท์ก่อนเนาะ
ลูกหมู
โอ้รถมันขึ้นมาไหนวะ
แต่ตัวเอา จิ้มก่อน
อันนี้ตำพริกมันได้ใส่เกลืออะไร
ใส่อยู่
ฮะ
ใส่อยู่
น้ำหอมดองใส่ได้ยัง
ใส่
ใส่ได้ยัง
ใส่แล้วเดี๋ยวถ้ามันพอใส่แหม
เดี๋ยวใส่แหม
คุณต้องจิ้มดูกันว่า
กลับมาเดียวกันครับขอเราขึ้นตัวบอกกันว่าซิมอีเนี่ย
ย่อยมือ
อ่ะจิ้มได้ละ
เอาซิมได้
จิ้มว่ามัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หอมดองก็
ผู้ซิมจะซิมแล้ว
กึบก่อนเด้อ
ฮะ
กึบก่อนเด้อ
กันเด้อ
นี่แก
มันสิดังกับตอนนี้นะ อยู่ในนี่คันนี้ว่ามันอยากมืดมันแบ็ค มันมืดตามจริงเขาต้องไปเห็ดอยู่นอกเออ
มีแสง
ผ้าบ่เปิดบ่เป็นหยัง
อีกา
เออเอาไปว่าได้ผลละ
เกลือก็ว่าน้ำดอง
คุณเอา
จะปล่อยไปเงาอ่ะ
ประมาณนี้ปะเลอะ
ส่งข้อความไปบอกไม่แล้ว มากินรู้เด้อที่บ้านส่วนตัวนี่ หมูทานเป็นท่ากันอยู่นะ
ให้ไปน้ำจุนต้องท่า เดี๋ยวมันเอียงมาเลยอ่ะ
อ่ะจิ้มกำ
ฮะ โอ้ซิมอีกบอ
สิ
คนเบื้องหน้าผู้ซิมด้วยนะ
คันมีคนไล่คนแชร์ให้ไลน์นี่ก็ย่านได้เซาขับรถอยู่ แต่หน่อยเนาะ
ปั้นตัวนี้ออก ดูตกดู
อีกา
โอ้เอาครับผม
เออยี่อันกะยี่อันกะ
นี่เด้อ
เออฮัลโหล พอก่อนบอกมาขึ้นเลยกี้ ออกละ
มาเมืองไทยสุดนี้ผมสุดยอดนี่เนี่ยที่ผมตามหา
ตามหาพ่อแล้ว
เจอละเจอละ
อีกอ่ะ
แม่
จ้อนกลางเพื่อกับนี้เนื้อ
อุ้ย
นั่นน้อยๆน้อยๆอ่ะอีนี่หนัก
น้อยๆ จะอีได้หนักกว่า
สุด
นี่เนาะ
น้อย
นี่นู้
เห็นไหมเธอ เออจะตั้ง
สุดยอด
เลือดที่มันหอมเนี่ยหอมใบกะเพรา
ใส่ใบจะไข่น้ำหนัก กินหมูย่าง เพราะว่า มั่นใจว่าใส่ใบกันใบจะไข่ละถ้าไปซื้อมาผมก็กล้ากินจู เขาบอกโหแต่เขาแยกกันเนี้ยแต่เขามาหัน
โอเค
ไม่เห็นหน้าเลย
ลูกขั้วนี่มันจะเปิ้งน่ะมันแหลวแหละ
ลูกฟ้าจะเครื่องเทศเบิ่งเครื่องเทศ เอาเนื้อใดเอาเนื้อเด้อ
เอาเลยก่อนจะคว้ากับ
เอานี้ก่อนเดี๋ยวก่อน ยุกนี้ก่อน
ว้าวพ่อใหญ่จู่คือ
โอ้เบิ่งก่อนนี่
ว้า อ๋อ คือบอก
คัก
ต้องกินแนวนี้
คักบ่คักบ่
ครับ
ว่าบ่ได้เถื่อ
ว่าบ่ได้เนี่ย ผักกับสดสดมาข้าวตองข้าวเติงเนี่ยเปิ้งขนาดนักเลย
สุดยอดเลย มา
อืมอืม
พอชิมคนที่สอง
อืม โอ้โหฝั่งยกก่อนมันดันมองหน้าตัว โอ้
ก็อีกา
<laughs>